จักรพรรดิแสนกล ภาค จอมใจจักรพรรดิตอนที่ 5 วังหลวงเปลี่ยนไป ระยะทางจากโรงเตี๊ยมที่ทุกคนพักก่อนหน้านี้จนถึงเมืองหลวงนั้น ต่อให้เร่งรีบเดินทางทั้งวันทั้งคืนไม่หยุดก็ยังต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งเดือนกว่าจะถึง ม้าลากรถเองก็ล้วนเป็นม้าพันธุ์ดีเพียงฟาดแส้ลงไปก็ห่อตะบึงรวดเร็วดั่งสายลม แต่แรกต้วนเหยายังคงดึงดันจะนั่งรถม้าแต่หลังจากถูกเขกหัวไป 3-4 ที ในสุดก็ยอมฝืนใจทิ้งเตาให้ความอุ่นออกมาขี่ม้าเหมือนกับคนอื่น ยามสายลมตามเส้นทางบนภูเขาพัดวูบมาทีหนึ่งก็รู้สึกหนาวเหน็บเสียจนใบหูแทบจะหลุดเสียให้ได้ ทั้งจมูกและสองแก้มก็แดงก่ำไปหมดในใจพลางแอบจินตนาการว่าได้กระทืบต้วนไป๋เย่แรงๆไปทีหนึ่ง ครั้งหน้าหากท่านอาจารย์จะยืมศพคืนวิญญาณอีกแล้วก็จะต้องให้เอาพี่ชายไปด้วยให้ได้เลย <coughs> อากาศหนาวเย็นในฤดูใบไม้ผลิปีนี้คลับคล้ายจะยาวนานเป็นพิเศษ มองดูสองข้างทางก็มีต้นหลิวลู่ลมดอกไม้ผลิบานให้เห็นแล้ว ทว่าอากาศกลับยังคงเย็นยะเยือกเช่นเดิม ร้านแผงลอยข้างทางที่มีอาหารเช้าร้อนควันกรุ่นวางอยู่คราคร่ำไปด้วยผู้คน พอได้กินโจ๊กที่กรุ่นกลิ่นหอมของเนื้อปลาเข้าไปสักชาม มือเท้าก็เริ่มรู้สึกอุ่นขึ้นมาบ้าง ต้วนเหยาเช็ดปากแล้วจ่ายเงินจากนั้นจึงกลับไปยังร้านขายผ้าซึ่งเป็นสถานที่ลับสำหรับติดต่อกันในเมืองหลวงของจวนชีหนานหวัง ฉากหน้าเป็นร้านขายแพรพรรณเจ้าของร้านมีนามว่าโจหมาน ภรรยาเป็นแม่นมของต้วนไป๋เย่สมัยที่เขายังเยาว์ทั้งคู่ถูกส่งมายังเมืองหลวงแห่งนี้เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว อาโจ ต้วนเหยาที่กำลังหิ้วถุงติ่มซำอยู่กล่าวทักทาย คนอื่นๆล่ะ อยู่ในห้องหนังสือกันหมดเลยขอรับโจหมานส่งสัญญาณให้เขาเบาเสียงลง ดูท่าทางหวังเยียจะอารมณ์ไม่ค่อยดีเสียวหวังเยียระวังเอาไว้หน่อยดีกว่า อารมณ์ไม่ดีอีกแล้วหรือต้นเหยาประหลาดใจก่อนหน้านี้ก็เอาแต่จะเร่งรีบมาเมืองหลวงท่าเดียว ในสุดตอนนี้มาถึงได้อย่างลำบากยากเย็นแท้ๆควรจะรู้สึกยินดีปรีดาถึงจะถูกสิ นี่ก็นึกว่าเย็นนี้จะได้กินเลี้ยงเสียอีก เสี่ยวหวังเยียซื้อมาฝากหวังเยียหรือขอรับโจหมานถามติ่มซำนี่ไม่เลวเลย แต่ว่าต้องกินตอนร้อนถึงจะอร่อย เอาให้อาสะใภ้โจแทนก็แล้วกันข้าไม่ไปหาเหาใส่หัวดีกว่า ต้นเหยา ยัดเยียดถุงติ่มซำให้เขาอย่างไม่ลังเลเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะโดนลูกหลงเข้าให้อีก เอ๊ะเอ๊ะเสี่ยวหวังเยียนั่นท่านจะไปไหนอีกขอรับโจมานร้องเรียกตามหลังออกไปเดินเล่น ต้นเหยาใช้เท้าเดียวดีดตัวขึ้นยอดไม้พลิกกายข้ามกำแพงออกไป โจมานเห็นแล้วก็ต้องปวดหัวหวังเยียบอกอยู่แท้ๆว่าหนนี้มากันอย่างลับๆแล้วทำไมเสียวหวังเยียถึงยังออกไปเตะเตร่อีกเล่าถ้าหากถูกใครเห็นเข้าแล้วก็ต้องแย่แน่ที่นี้มันใต้พระบาทโอรสสวรรค์เชียวนะ <coughs> เมืองหลวงแม้จะใหญ่โตแต่ต้นเหยาก็ไม่ได้มีนิสัยชมชอบความครึกครื้นอะไรเดินเรื่อยเปื่อยไปตามถนนอยู่สักพักพอเงยหน้าขึ้นก็เห็นโรงรับจำนำหงอิน โรงรับจำนำหงอินที่หง อินมันไม่โทนี่หว่าอิน โรงรับจำนำหงอินที่พักของซาตานี่ต้นยาวมองซ้ายมองขวาเห็นว่าไม่มีใครสังเกตยังลอดตัวเข้าไปทางประตูด้านหลังเป็นลานบ้านที่เต็มไปด้วยแม่ไก่เอ๊ะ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 ต้นยาวเอ๊ะเอ๊ะไก่ พอเห็นว่ามีคนบุกรุกเข้ามาเราแม่ไก่นึกว่ามาให้อาหารส่งเสียงร้องกระตักกระตักกระตักเอ๊ะเอ๊ะพร้อมกับพุ่งเข้ามารุมล้อม ต้นยาวได้แต่บ่นอุบอยู่ในใจแต่ก็ได้ยินว่ามีคนกำลังเดินมาทางนี้พอดีเจ้าดูเจ้าดูสิไก่มันก็แค่หิวเท่านั้นไม่ใช่หรือประตูไม้ถูกเปิดออกผู้ที่เข้ามาคือชายสองคนคนหนึ่งอ้วนคนหนึ่งผอม อ้วนผอมจอมพลังตอนนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนมีแขกอยู่ในเรือนระมัดระวังเอาไว้หน่อยจะดีกว่าคนผอมกล่าวจับตาดูความเคลื่อนไหวข้างนอกเอาไว้บ้างจะได้ไม่เกิดเรื่องอีกถูกถูกถูกเจ้าพูดถูกทั้งหมดเลยอย่างนั้นที่นี่ก็ดูเสร็จแล้วก็เป็นเล้าไก่นี่แหละกลับได้หรือยังอีกคนหาวอดวอด ต้นเหยาซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินมองดูทั้งสองคนเดินจากไปแล้วสะกดรอยตามอย่างเงียบเชียบ โรงรับจำนำแห่งนี้ไม่ได้ใหญ่โตอะไรด้วยเหตุนี้อาศัยเวลาเพียงไม่นานต้นเหยาทำความเข้าใจโครงสร้างทั้งหมดได้อย่างทะลุปรุโปร่ง เรือนรับรองแขกมีอยู่แค่สองหลัง โรงรับจำนำเหรอ ไม่ใช่โรงเตี๊ยมใช่ไหมเนี่ย <laughs> มีหลังเดียวที่มีคนอาศัยอยู่ฟังจากสำเนียงและดูจากการแต่งกายคล้ายจากแดนดินแดงแถบซีอี้ ดินแดงแถบตะวันตกของจีนปัจจุบันในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ คนอยู่เรือนนั้นกำลังกินข้าวต้นเหยาเพ่งมองดูสักพักก็รู้สึกประหลาดใจถึงแม้เขาจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับแคว้นอานีแต่ในเมื่อสามารถร่วมมือกับอาณาจักรชูตั้งด่านป้องกันเขตแดนในทะเลทรายด้วยกันได้ซาตาผู้นี้ก็ ควรจะมีความสามารถและสัญชาตญาณระวังภัยอยู่บ้างถึงจะถูก แต่ทำไมกระทั่งร่องรอยตัวเองก็ไม่ปิดบังเลยสักนิดถึงขนาดนั่งกลางอยู่กลางบ้านยิ่งไปกว่านั้นรอบด้านยังไม่มีแม้กระทั่งทหารอารักขาสักคน หลังจากกินข้าวเสร็จซาตาลุกขึ้นเดินวนในลานบ้านสองรอบแล้วจึงกลับไปยังห้องนอนเพื่อนั่งหน้าบ้วนปากและพักผ่อนก่อนจะหลับยังถามเป็นพิเศษว่าอีกว่าพรุ่งนี้เช้าจะกินอะไรคล้ายสนใจแต่เรื่องกินกับนอนต้นเหยา นี่หรือซาเต้าหวังทำไมถึงได้โง่งมขนาดนี้ไม่เหมือนกับคนที่แอบทำแผนชั่วร้ายอะไรเลย ที่ด้านหน้าการค้าในโรงรับจำนำยังคงเฟื่องฟูเช่นเคยต้นเหยาเติบโตขึ้นมาในชีหมานตั้งแต่ยังเล็กเก่งกาจในการปลอมแปลงโฉมทั้งยังถูกจับแต่งกายเป็นเด็กสาวอยู่บ่อยครั้ง ด้วยเหตุนี้เองจึงไม่กลัวว่าจะมีใครจำได้ก็ถือปิ่นอันหนึ่งย่างเท้าแช่มช้อยเข้าไปในร้านแล้วอาศัยช่วงที่สนทนาการมองสำรวจไปรอบๆแต่พบอะไรผิดสังเกตคุณหนูท่านนี้หลังจากออกจากโรงรับจำนำคนตามออกมาด้วยต้นยาวหยุดเท้าเหลือบมองเขาเห็นว่าเป็นชายอายุประมาณ20กว่าปีสีหน้าเจ้าเล่ห์เพทุบายคุณหนูกำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่หรือชายคนนั้นยิ้มกว้างกลิ่นหอมของชาติทาปากและแป้งติดบนร่างนั้นแรงยิ่งนักแค่เดินเข้ามาใกล้เพียงนิดก็ฉุนเสียจนจมูกคันยุบยิบไม่หยุดต้นเหยากรอกตาใส่เขาเดินต่อไปข้างหน้าอย่างไม่ใส่ใจในใจกล่าวว่าเจ้าอย่าได้รู้จักสำรวจจนมาดึงข้าเวลาอย่างนั้นจะตัดมือเจ้าเสียเลยแม่นางน้อยระวังตัวด้วยคนผู้นี้เป็นข้ารับใช้ของหอหงเซียนตอนที่เดินเฉียดกันมีป้าท่านหนึ่งเอ่ยเตือนเบาๆต้นเหยาเลิกคิ้วอ๋อมาจากหอนางลมนี่เองคุณหนูคุณหนูช้าก่อนชายผู้นั้นยังตามมาอีก ต้นเหยาหันหน้ากลับไปกัดริมฝีปากล่างน้ำตาคลอเบ้าท่านอาจารย์ของข้าจากไปกระทันหันเมื่อไม่กี่วันก่อนข้ายังต้องรีบไปหาเงินมาฝังศพพี่ชายท่านนี้จะได้รั้งข้าไว้อีกเลยไอ้ยาผู้ชายคนนั้นดีใจเป็นอย่างมากรีบร้อนถามไม่ทราบว่าคุณหนูวางแผนหาเงินอย่างไร ต้นเหยากล่าวตอบว่าข้าวางแผนว่าจะเอาพี่ชายไปขายชายผู้นั้นหา ท่านต้องการหรือไม่ต้นเหยาถาม ชายผู้นั้นยังไม่ตัดใจถามอีกว่าพี่ชายคุณหนูมีรูปโฉมราวกับเทพเซียนเหมือนท่านหรือเปล่าต้นเหยาอึดอัดใจกะว่าล้อเล่นแล้วจะไปสิทำไมถึงจะเอาจริงขึ้นมาล่ะต่อให้ข้าคิดจะขายกลัวว่าเขาจะไม่กล้าซื้อน่ะสิ ไปไปไปท่านป้าคนก่อนหน้านี้พอเห็นว่าชายคนนั้นยังตอแยไม่เลิกกระทนไม่ได้ที่จู่ๆจะต้องเห็นแม่นางน้อยถูกฉุดไปอยู่ในสถานที่แบบนั้นดังนั้นจึงตรงพดึงต้นเหยาออกมาจบจนกระทั่งพามาถึงข้างในตรอกแล้วจึงปล่อยมือจากนั้นคะยั้นคะยอเขารีบกลับบ้านโดยเร็ว เมื่อกลับมายังถนนใหญ่อีกครั้งก็เห็นคนกลุ่มใหญ่กำลังยืนล้อมวงถกกันอยู่ถามดูถึงได้รู้ว่าไม่ครู่ไม่ทราบว่าเพราะอะไรข้ารับใช้หอนางลมคนนั้นอยู่ดีๆใบหน้าบวมเป่งแดงก่ำราวกับหัวหมูไม่มีผิดจนที่สุดก็ร้องห่มร้องไห้ไปโรงหมอแล้ว ท่านป้าตระหนกตกใจพอเอื้อมมือไปคลำถุงผ้าตรงเอวก็พบว่าเมื่อไหร่ไม่รู้ที่มีทองคำขนาดเมล็ดถั่วเพิ่มมาอีกก้อนหนึ่งอย่างน่าอัศจรรย์ ต้นเหยาปัดมือฮัมเพลงได้กลับยังร้านจินต้วน <laughs> ทว่าเวลานี้ตำหนักในของวังหลวงกลับเงียบสงบอย่างผิดสังเกต3 วันก่อนราชรถของชูเยี่ยนออกจากวังไปเจียงหนานทิ้งให้ ราช องค์ ทิ้งให้อัครราชครูควบคุมดูแลทั้ง6กรมและช่วยจัดการเรื่องสำคัญในราชสำนักชั่วคราวขุนนางในราชสำนักต่างแอบถกเถียงเรื่องนี้ไม่มีใครรู้ว่าทำไมอยู่ดีๆองค์เหนือหัวได้ตัดสินพระทัยเช่นนี้ ทั้งที่ก่อนหน้ายังไม่มีวี่แววอะไรเลยฝ่าบาทเสด็จออกตรวจราชการทั้งทีย่อมต้องอลังการอยู่ไม่น้อยแม้นว่าแต่ไหนแต่ไรมาชูเหยียนจะไม่ชอบอะไรหรูหราก็ตามทีแต่ขบวนทหารบนถนนหลวงก็ยังยิ่งใหญ่สง่างามยิ่ง หลังจากเดินเท้าไปไม่กี่วันก็ผ่านถึงเมืองจินเหอจากที่นี้จะสามารถล่องเรือลงใต้ไปตามคลองจนถึงเมือง เชียนเยี่ยได้ ซือสีกงกงที่นั่งอยู่บนรถม้าอีกคันหนึ่งนั้นอยากจะออกไปหาโอกาสแอบถามเสินเจียนฟานว่าทำไมจู่ๆถึงต้องไปเจียงหนานอีกเล่าแม้จะบอกว่าการก่อสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำเป็นเรื่องใหญ่แต่ราชสำนักยังไม่สงบอยู่แบบนี้ฝ่าบาทอยู่ปกป้องเอง เมืองหลวงยังไม่อาจวางใจเลยแล้วยังจะสามารถออกไปข้างนอกได้อีกหรือ หลายครั้งที่พยายามเดาพระทัยฝ่าบาทมานี้เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เขาจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยทีเดียว แต่ฝ่ายชูเหยียนกลับอารมณ์ดีไม่เลวอยู่แต่ในวังมานานได้ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศที่อื่นบ้างก็ดี ภายในร้านจินต้วนณเมืองหลวงต้วนไป๋เย่เก็บตัวในห้องหนังสือไม่ใครรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ลงทุนลงแรงสร้างเครือข่ายมานานขนาดนี้ภายในวังหลวงจึงมีสายลับมือสังหารทหารอารักขาขันที และนางกำนัลที่ชีหนานส่งมาอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวดังนั้นทุกครั้งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรแม้แต่น้อยข่าวก็ถูกส่งกลับไปยังชีหนานอย่างรวดเร็วที่สุด หนนี้อุตส่าห์ลำบากลำบนลอบสืบข่าวแต่หารู้ไหมว่านายในหัวของตนจะมาเมืองหลวงไวถึงเพียงนี้คนที่ถูกส่งออกไปเพิ่งเดินทางไปได้แค่2 วันคาดว่าคงจะคลาดกันที่ไหนสักแห่งพอดี จะตามไปเจียงหนานหรือไม่ก็รับต้วนเนียนอย่างเฉิง เจ้าเดาดูสิว่าทำไมเขาถึงต้องจากไปเวลานี้ต้วนไป๋เย่ถามต้นเนียนส่ายหน้าข้าน้อยไม่ทราบแต่การมาหวังเยียในครั้งนี้เป็นความลับมาตลอดก็ไม่น่าจะทำไมล่ะถึงเจ้าจะบอกว่าจักรพรรดิฉูต้องการหลบเลี่ยงเปิ่นหวังต้นไป๋เย่หัวเราะสามารถชิงตำแหน่งรัชทายาทมาจากบรรดาพี่น้องมากมายจะคิดว่าเขาจะมีจิตใจคับแคบเอาแต่พะวงกับความขัดแย้งระหว่างตนเองและเปิ่นหวังจนถึงขนาดต้องออกจากเมืองเพื่อหลบหน้ากันเลยหรือไง ต้วนเนียน พูดไม่ออกรออีก2-3 วันค่อยไปเจียงหนานก็แล้วกันต้วนไป๋เย่กล่าวเป็นโอกาสดีที่จะรอดูว่าเมืองหลวงแห่งนี้จะวุ่นวายจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างขอรับต้นเนียนผงกศีรษะรับบัญชาซาตาเป็นยังไงบ้างต้นไป๋เย่ถามต่อ คนของเราคอยจับตาดูอยู่ตลอดเวลาแต่ฝ่ายนั้นดูเหมือนจะไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยขอรับต้นเนียนตอบ ไม่ติดต่อกับคนภายนอกเอาแต่กินแล้วก็นอนเรื่องน้องชายตัวเองถูกลอบสังหารก็ดูจะไม่เก็บมาใส่ใจเลยสักนิดขอรับแต่ที่ล่ำลือกันนั้นซาตากับกูลี่รักใคร่สนิทสนมกันจนแทบอยากสวมกางเกงตัวเดียวกัน พฤติการเช่นนี้จึงผิดปกติอย่างชัดเจน ต้นไป๋เย่ขมวดคิ้วเรื่องในครั้งนี้ออกจะแปลกประหลาดเกรงว่าคงจะต้องใช้เวลาพอสมควรต้นเนียนกล่าวหวังเยียต้องการยื่นมือเข้าไปยุ่งจริงๆหรือขอรับในเมื่อมาถึงที่นี่แล้วย่อมต้องไม่ให้มาเสียเที่ยวต้วนไป๋เย่ยกยิ้มมุมปากต้องกอบโกยอะไรกลับมาบ้างสิถึงจะคุ้ม มีเสียงดังมาจากลานบ้านเฒ่าแก่โจแย้มยิ้มกล่าวว่าเสี่ยวหวังเยียกลับมาแล้วห้องครัวยังอุ่นอาหารอยู่จะกินตอนนี้เลยไหมขอรับต้วนยาวรีบโบกไม้โบกมือใส่เขาพลันละวันเฒ่าแก่โจรู้ตัวรีบยกมือปิดปากตนแต่เห็นได้ชัดว่าสายไปเสียแล้วเหยาเอ๋อต้นไปเย่ร้องเรียกจากในห้อง ข้าน้อยขอตัวก่อนขอรับต้นเนียนประสานหมัดคารวะต้นเหยาสลดหดหู่ยิ่งนักเขายื่นนิ้วไปจิ้มประตูให้เปิดออกถ้ารู้แต่แรกเดินอ้อมหน่อยก็ดีหรือไม่กลับมาดึกไปเลยก็ไม่เลวไปไหนมาต้นไปเย่นั่งอยู่กลางห้องไปเที่ยวเล่นมาต้นเหยาตอบตรงๆเที่ยวเล่นอะไรต้นไปเย่ไม่ยอมให้ตอบแบบขอไปทีต้นเหยาทำปากยื่นพลางกล่าวไปดูคนในดวงใจของท่านมาคนอยู่ในโรงรับจำนำรูปร่างสูงใหญ่บึกบึนทั้งมือทั้งหน้ามีแต่ขนรุงรังกินก็จุแต่รอเล้าเอาการคนนั้นไงทันทีที่สิ้นเสียงถ้วยชาในมือต้นไปเย่ก็ร่วงหล่นพื้นต้นยาวตกใจจนสะดุ้งทำไมมีปฏิกิริยาถึงขนาดนี้ จะกล้าแอบเข้าวังลับหลังข้าหรือต้นไปเย่ตบโต๊ะอย่างแรงพอต้นยายิงก็ยิ่งตกใจคนในดวงใจท่านอยู่ในวังเหรอ คนละคนนะ <laughs> จบตอนครับ